ดื้อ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 โอเคกูค้าไอสัตว์ ดื้อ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 แม่งกูสูบตอนเช้ากูโชคดีที่บ่ายเลย มึงดูในสวนกูดิกูโชคดีขนาดไหน อูอูอีอาอูอูอีอา เว้ยมันบินมาโชว์ตัวเลยเว้ย มึงรู้งานเหรอ <laughs> รู้งานไหวเสีย ฮะ อ่ะเตรียมพร้อมเลย ไอ้นี้ไม่ต้องตัดก็ได้เพราะยังเหลือ4 นาที ความเอาไอ้นี้เยอะเลยเพราะมันสามารถใส่ได้ ไม่ต้องสนใจไปหรอกกูจะใส่ที่อะไรมั่ง กูจะใส่ทุกสิ่งที่กูสามารถยัดได้ อีก2 นาที ดูสวนคนกากกันดิ ไปดูสวนโอเคอันนี้คนเดิมด้วยวะที่แม่งมันไม่รับ ความเป็นสัตว์เลี้ยง รับไอ้เฮียนี่ใส่กู คาปิปาเลโลโกโกซินี่ไหนปูสแคปกูวะ ปุ้มกลัว อันนี้ไงปูสแคปเปอร์ เอาเปล่าไอ้เพื่อนมึงไม่เอาปูสแคปเปอร์ ปูสแคปมันขโมยเงินได้เลยเนาะ ไอ้เพื่อนเตรียมพร้อมโดนรับแรงกระแทก เฮ้ยผิดคน คนนี้ก็ให้ได้ Elephant Year เอาไปเพื่อนเอา Elephant Year ไป เออ thank you thank you thank you เออ ยอมรับซะด้วย <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เย่เย่เย่ มึงเอาดอกบาปอ่ะ กูก็มีเชี่ย นี่คือสัตว์ที่กูไม่ต้องการ <laughs> นี่คือสัตว์ที่กูไม่ชอบ กูมีอยู่หลายสิบล้านตัวแล้วเพื่อนแต่กูได้ มดสีแดงมันทำอะไร ไอ้นี่นาคนี่หว่านาคที่เอาไว้สวดมนต์ บีเบอร์ บี ถ้าบีเบอร์ถ้ามึงไม่เอาเป็นครั้งต่อไปมึงเอาบีไปควาย อ๋อมันเอานี่หว่า มันกูไม่เอา <laughs> กูไม่ให้ ไอ้เหี้ยเตรียมพร้อมกันที่จะได้ฟังเพลงตืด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  ตืดตืดไม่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  กูจะไม่ย้อนไปคลิปต่อไปเอ้ยคลิปที่แล้ว เตรียมพร้อมเลย เตรียมพร้อมผลไม้ด้วย โกโกนาโกชิกิราซูบิดาเตรียมพร้อมกันเลยทุกคน กูจะทำให้มันเต็มเร็วมากที่สุดในโลกหนึ่ง เฮ้ย อ๋อ เชียเตรียมพร้อมเลย เฮ้ยเฮียเกมกูแหลกเลย5 4 3 2 1ฤดูลมกระเสิร์ต ไอ้เหี้ยเกมกูแหลกด้วย โอเค ใส่เพิ่มไหมเนี่ย ไอ้นี้ใส่ไม่ได้ลืม ปาดาโกซีโกกาลากิวฟา แล้วไอ้ต้นอีเลฟเว่นเยียมใส่ได้ไหมวะ ใส่ได้ จะใส่ของกากดีกว่าแม่งมันเพิ่มเยอะเดียวของกาก ตัวเฮียอ๋อโกโกนาโกชิกิราซูบิดานี่ว่ะ โกโกนาโกอันนี้ฟอกกะจี้ เต็ม โอ้โหไข่กาก เดี๋ยวไข่ มึงซื้อจริงดิเพื่อนนั่นไข่กากนะเว้ย ไข่กากกูไม่ซื้อ มึงเอาไปซื้อเพื่ออะไรก่อนและไอกระต่ายเปรตนี่มึงต้องควรมีแครอททำให้มันเพิ่มประสิทธิภาพ ทำไมมึงกาก เมื่อกี้เฮียอะไร กูว่าพึ่งหน่อย เอาฟกเยียไปเพื่อนเอาไป ฟกเยียไป โอเค ต้องการเพื่อนไอ้ควายกูต้องการเพื่อน สปริงเกอร์ กูไม่ต้องการเอ้ยตูดปลาเป็ด ไม้ไผ่ 2,000 ปี ไม้ไผ่เอาไว้ตบลาดมะม่วง ไม้ไผ่ทองซะด้วยนะ ดาบยาว ดาบที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั้นแลกกับตัวอะไรดีทุกคน ก็พวกมึงแลกไอ้เสีย เอาผลไม้นี้ไหม ผลไม้ดำ นิโก้ มันถ้าไม่ต้องตัดมันจะคลิปยาวโคตรๆอ่ะ คือคลิปยาวจริงนะเว้ย ไอสัตว์ ถ้ากูไม่ตัดแม่งคลิปยาวมาก ยาวโคตรโคตรอ่ะมึงเข้าใจคำว่ายาวโคตรโคตรไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะเว้ยกูจะ AFK เหมือนเดิม ทำไมกูไม่ค่อยตัดมาเท่าไหร่คือไอ้เหี้ย กูเจอฤดูแม่งโคตรเหี้ยเลย Mango Mango Retriever Mango เขาเป็นแบบเดียวอะ ทำไมพวกเราไม่เอามากินกันวะ ฮะ โอ้ยชิต โอ้ย fuck บลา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  ทำไมมันเกินทำไมมัน3,000แล้ววะ ฮะ งั้นกูใส่เพิ่มด้วย ใส่4,000ใส่เกิน4,000เรียบร้อย โออีอาอูโคโคทักอา เฮียปยาชีดีพึ่ง พลาตูดพึ่ง ไอ้นี่ต้นโคตรใหญ่เฮียปยาตูดพึ่ง เอาหายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสิแล้วเบียร์สด ไม่ฟ้าผ่าโคตรเฮียเลย แต่บ้านกูยังไม่ฟ้าผ่าไม่แต่กัน ไอ้เหี้ยแหละ <coughs> มึงอย่าบอกนะมึงฟ้าผ่าแถวเนี้ยโดยที่ไม่มีที่รอบฟ้าผ่า โอเคถ้าไม่มีที่รอบฟ้าผ่ามันจะมีโอกาสที่จะน้อยมาก เฮ้ยนี่ไง โอกาสจะน้อยโคตรโคตรเลย ไหนของกูวะ อ๋อเห็น กูจะพูดเวลาดีหมดแต่ลองเลยทุกคน มึงจะถามด้วยเว้ยว่าไอ้เฮียนี่มาจากไหนมึงได้จะสงสัยกันแต่กูไม่บอกไอ้กูบอกกันจ้า เคยเนี่ยคือกูไปขอเพื่อนมาเว้ย <coughs> นู่ไอ้สัตว์ อ่ะไอ้แค่สวนนู้อะ นู้อะที่ไม้ไผ่เต็มสวนเลยนู้อะ เนี่ย สวนเปรตเนี่ยในแหละที่กู ให้เขาและเขาให้ กลา ไอ้เหี้ย เหี้ย เอากุ้ง ฮะ5,000ได้แค่นี้อ่ะ ว้าวมาสุ่มกันมาสุ่มกัน เป็นกำลังใจให้ข่อยด้วย ว้า เป็นกำลังใจให้กูเถอะ โอเคของกลาง ฉันมาแลกกับตรงนี้กันเลยทุกคน แม่งกลางฝนก็ด้วยนะไอ้สัตว์ เออ เอาเหี้ยอะไรกูไม่รู้กูจะซื้อ แฮมทาโร่แฮมทาโร่ <coughs> คือสัก ไง กลางฝนซะด้วย เกมกูแหลกมาก ถ้ามันยังมีอีกอ่ะดู กูซื้อมาผิดอันหรือเปล่าดิ มึงอย่าบอกนะว่ากูซื้อมาผิดอันไหนเพื่อน ก็ถูกแล้วนี่หว่า แล้วกูจะ ซื้อทำไมอะ <coughs> กูนึกว่ามันจะเป็นของใหม่ไง ไอ้เหี้ยกูเกมหนักมาก แต่มันฤดูยังไม่หมดอ่ะวะ เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นที่อะไร เมื่อกี้กูเห็นปูบินใช่หรือไม่ พวกมึงก็ยังไม่เห็นกันแต่กูเห็น กูคือคนพิเศษ โหแม่งมาผ่าแถวนี้ซะด้วยมึง ไม่ทำให้บ้านโคตรแข็งแรง สถานะเปลี่ยนเลยเหี้ย ออกไปแล้วพี่ชาย ไอ้เหี้ยลองดูบ้านกูดิไอ้เหี้ยเก็บแหลก แล้วกูสามารถบ้านไอ้สวนกูสามารถทำเป็นบ้านได้ไหมวะ เออก็พอทำได้นะ แต่ไม่มีผ้าห่ม อุ้ย ไอ้เหี้ยฟ้าผ่าโทษต่อตาเลย เหี้ย จบสักที ไอ้เหี้ยของดีของดีต้องเอามาฝาก อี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  อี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  อี อี นี่คือมหากาพย์มวลชน ที่แม่งใส่สว่างชิบหาย ติดด้านนี่ควาย โทบาโทยักษ์ที่แม่งไม่ติดสถานะเฮียอะไรเลยติดแต่สถานะผล ไม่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 ติด ฮะปูสแคปไปขโมยเงินคนอื่นเป็นแล้ว ไม่ไปขโมยเงินคนอื่นเล่นอีกแล้วไอ้เสียก อันนั้นประมาณนี้อะ โอเคนั้นประมาณนี้นะคน จบกราบคิด